ขอโทษนะครับ มาหาพี่เฟิร์นครับ
พี่เฟิร์น มามานั่งคณะเลย
พี่เฟิร์นท่านไหนครับ
ค่ะ
อ๋อ
พี่เฟิร์นทำผมไม่ดีเลยพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ก็มีคนเขา ฝากความรักแล้วก็ความห่วงใยนะครับ ให้มาให้กับพี่เฟิร์นแล้วก็ Happy Love พี่ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอครับก็ยังฝากเพลงนี้มาให้กับพี่เฟิร์นด้วยนะครับ เขาฝากมาบอกว่า
ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนคู่กลางละเมอตอนคำหาเธอเหมือนเธออ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมานะเออนั่นอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ยโอ้ย เธอทำให้ฉันรอ เธอก่อนไม่อยากทน หัวใจมันคอย แอบแอบร้องแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อน ไม่ออดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไรหากคิดถึง โอ้ยโอ้ย
ปลื้มทำไมมีบ้าน
แล้วก็
อยู่บ้านเหรอ
ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าเป็นหวัดก็ทานยาแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงมากๆนะครับ เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามมันเรื่องทั่วไป เท่าที่รู้ ว่าเพลงรักถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหมฉันคิดยังไง ได้ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันแบบนานนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมให้หวัง คือใจ รักบังเกิดสดใส ปลายทาง ครับแล้วก็บอกว่าพี่เฟิร์นเนี่ยชอบ Water Girl มากเลยครับเขาเลยมอบเพลงของ Water Girl มาให้อีกหนึ่งเพลงนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นชอบ Water Girl ก็ I want it nobody nobody but you I want it nobody nobody but you I say oh I say oh nobody nobody Nobody, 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 nobody but you. Nobody, nobody, nobody but you. I say oh, I say oh. Nobody, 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 nobody. Uh-huh. Listen, boy. Yeah. My first love story, my angel and my girl, my sunshine. Ah, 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 let's go. 너무너무 됐어. 어디가 됐어? 어디가 됐어? 아직은요. 어디가 됐어? 어디가 됐어? 어디가 됐어? 아직은요. เอาครับก็มีความรักความห่วงใยที่น่ารักมากๆเลยนะครับมาให้กับพี่เฟิร์นวันนี้นะครับแล้วก็ก็บอกว่าสุดท้ายนี้ก็บอกว่าพี่เฟิร์นเนี่ยชอบเรนมากเลยครับก็เลยมอบศิลปินของเรนมาให้พี่เฟิร์นอีกหนึ่งเพลงนะครับก็บอกถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์นชอบเรนก็จืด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 ชอบจืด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  Are you ready Rain? จืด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  Yeah I'm ready. จืดจืด One two one two three here we go. It's good to move, kiss my, kiss him on the gun, it's gonna fall. เอาละครับเป็นว่าอายมากลุ่ม Phoenix twenty-nine นะครับวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติมากๆเลยที่มีโอกาสได้สื่อรักให้กับพี่เฟิร์นในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยสื่อความรักให้กับพี่เฟิร์นนะครับวันนี้เนี่ยอยากจะถามพี่เฟิร์นครับว่าอยากจะมีอะไรมอบให้กับคนที่เขาฝากความรักมาให้กับพี่เฟิร์นไหมครับ
รู้สึกตกใจค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำให้ค่ะ
ครับรู้ไหมครับว่าเป็นใคร
ไม่รู้ เออ
น่าจะรู้แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นแฟนเราอะ
อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นก็คือว่าดูรายการ
ดูได้โชว์อ่าครับครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่าอยากมีแบบนี้สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ก็พูดกันก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เราจริงๆอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ
ครับโอ้โห ก็ถือว่าเป็นความรักที่น่ารักมากๆเลยนะครับเพราะว่าให้เราลงมาจากเชียงใหม่เลยนะครับวันนี้ก็เอาเป็นว่าความรักความห่วงใยของเขานะครับจะบอกว่าจะอยู่ดูแลแล้วก็เป็นห่วงพี่เฟิร์นตลอดไปแล้วขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยยาตกแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
รักมากมาย รักเธอ มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ มันมากมายลมตกสายที่ฉันมี ถึงเท่าไรไม่รู้ รู้แต่จะรักทุกนาที ที่ยังหายใจ